สวัสดีครับผม วันนี้คุณก็อยู่ในช่อง ไม.บ่าวลาวนะครับผมวันนี้พามาชม Mazda 2นะครับเปลี่ยนล้อ AOW นะครับผมกับยาง Toyo tr1 นะครับผม 215/45 R17 นะครับสวยๆเลยครับผม เป็นล้อ TC 105X นะครับผม กว้าง 8 นิ้วนะครับผมออฟ35 นะครับ4รูร้อยนะครับผม สี EJ Titan นะครับ หรือว่าสีดำ สีเทาสีเทานะครับผม ตัวนี้เป็นสี EJ Titan เป็นสีเทาๆนะครับอยากออกเทาๆคล้ายๆกับสี DGM DGM จะออกดำเทาๆนะครับผม วันนี้เราจะมาประกอบล้อนะครับ โอเคครับผมรอชมแล้วนะครับผม โอ้ยมีคลิปลง YouTube เพิ่งอะไรนี่ ขั้วหมูขนาดเลยข้างนอก นี่นะครับผม ล้อเบา Performing นะครับ ล้องาน AOW หรือว่างาน Auto Option นะครับผม ใส่ยาง 215/45 R17 Toyo tr1 นะครับผม ตอนนี้กำลังขันจุ๊บอยู่นะครับประกอบจุ๊บอยู่ เดี๋ยวผมจะประกอบนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวรอชมตอนประกอบนะครับผม ตอนนี้เราก็ทำการประกอบล้อยางนะครับผม ตอนนี้เครื่องเราตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังถ่วงอยู่นะครับผม เป็นการถ่วงล้อนะครับผมเพราะว่าใส่ ล้อถ่วงล้อผมแล้วก็เติมลมไนโตรเจนนะครับ อันนี้เป็นเครื่องไนโตรเจนนะครับผม ล้อเป็นล้อเบา performing จะขึ้นไม่เยอะนะครับผม ประมาณนี้เลยครับผมแต่ล้อจะขึ้นไม่ถึง50ด้วยซ้ำครับ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับผม พาดูลายล้อลายยางสวยๆนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบล้อแล้วนะครับผม อู้ยุง ถ่ายนะ มา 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 เออ อย่าบังตามมานี่ มาถ่ายดูกัน เออ ใส่ไปแล้ว ทุกเด็กเหมือนกันนั่นแหละ ถ่ายอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมไล่ก่อน นะ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับผม คือการตั้งศูนย์นะครับ หลังจากที่เราประกอบล้อยางใส่รถเรียบร้อยแล้ว ก็ตั้งศูนย์นะครับผม เราจะเข้าดูมุม ข้างล่างเขาเรียกว่ามุมโทนะครับผม ข้างบนเรียกว่ามุมแคมเบอร์มันนะครับ ประมาณนี้ครับผม ตอนนี้เราก็ทำการตั้งศูนย์เสร็จแล้วนะครับผม เราจะตามไปแว็กยาง คันนี้ก็กำลังฆ่าหมูอยู่ Honda Accord นะครับ เป็นรถ Honda ในตระกูล Honda ที่รื้อยากที่สุด ประมาณนี้ครับผม